วันนี้มาปลูกหอมบัวเลยครับ เมื่อกี้ที่ไปปลูกอยู่กลางแดดครับร้อนครับอันนี้เขาห่มจังหน่อยนะครับ ห่มต้นม่วงครับเนาะ ปลูกหอมบัวเลยใส่กะละมังครับเนาะ ใบนี้ตัดถิ่มเลยครับเด้อ ถ้าจะเอาไป เฮ็ดกับข้าวก็ได้ครับเนาะครับ เช้านี่ผมตัดไปแล้วครับผมคงจะตัดถิ่มเลยครับเนาะ แล้วก็รากนะครับเนาะเวลาถอนมาดึงมานี่ครับตัดทิ้งให้หมดเลย เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ครับ ก็บ่มีหยังเป็นพิเศษครับปลูกใส่กะละมังครับเนาะเป็นกะละมังที่มันแตกแล้วนะครับเอามาเย็บมาเจาะรูใหม่ครับเนาะถ้าบ่แตกแล้วแต่คนมักครับ ตัดรากตัดใบครับ เนี่ย ตัดให้หมดเลยก็ได้ครับเนาะ เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ครับ แบ่งให้มันเป็นต้นครับเนาะจะได้ปลูกง่ายครับจึงบ่เหลือครับ ให้มันพอดีกับที่เราทำไว้นะครับเนาะไอ้ดินนี่ผมสมเอ่อเป็น พวก เอ่อ อะไรนะครับ ผมสมเป็นพวกเอ่อไม้ผุๆน้ำนะครับเนาะบางคนก็ เอาเศษฟางเศษแกบก็ได้นะครับเนาะ ทำให้ดินมันร่วนร่วนซุยนะครับเนาะ ผมเอาเป็น เศษไม้ครับไม้ผุๆครับเมื่อกี้ใส่ครับที่แรกจะว่าเอาเศษฟางใส่หรือบ่เดี๋ยวใส่นะครับ กาบตัวนี้ถ้าที่แกะออกก็ได้เด้อครับนี่กาบแห้งๆมันนี่ครับเวลาเขาถอนมาแล้วนะครับ ก็บ่มีหยังมากมายครับปลูกเลยครับ ร้อนครับมื้อนี้อากาศร้อน ไม่ต้องลึกมากนะครับเนาะประมาณอ่า หนึ่ง ประมาณหนึ่งข้อมือนะครับเนาะนี่ครับ นับจากหัวเขาหัวนี่ครับเนี่ย ถมมาประมาณหนึ่งข้อมือหัวเขาก็อยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ย จะไม่ลึกนะครับเนาะ เพราะว่าหัวหอมของผมกับมันกับบ่ค่อยใหญ่น้ำครับ หอมบัวเลยครับ ถามว่ามันก็ปลูกได้เบิดหรอครับปลูกใส่กะละมังครับเนาะกะละมังใส่กระถาง ปลูกไว้กินครับ เนี่ยก็เป็นกระถางดอกไม้นะครับเนาะ กระถางดอกไม้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนี่ครับนี่ครับเอามาปลูกหอมบัวเลย ปลูกใส่กระมังด้วยเพราะว่ากระถางดอกไม้นี่ ด้านล่างเขาก็จะเจาะรูมาแล้วนะครับเนาะนี่ครับ หรือเราจะใส่ถาดรองก็ได้นะครับเนาะ ถาดรองก็ถิ่มๆอยู่แถวนี้ครับบ่ได้ใส่แต่ผม บ่ คงจะบ่ใส่ครับคงจะว่างไว้แถวๆบริเวณดินครับ ปลูกใส่กระมังครับไปถ่ายกินครับ หอมบัวเลยนี่เขาจะออกดอกกับช่วง อากาศหนาวๆครับน้ำหนาวเย็นๆ มันย่ำคาแรงนะครับหนาวๆเย็นๆก็คือหน้าหนาวนะครับ ส่วนมากคนที่ปลูกก็จะมักปลูก ก็แทบแทบทุกหอมนะครับเนาะ เกี่ยวเกี่ยวเขาแล้วครับเขาเจ้าจะปลูกใส่อ่าตามทุ่งนาเขานะครับเนาะจะเป็นแถวแถวศรีสะเกษนะครับเนาะ ปลูกหอมหอมศรีสะเกษอ่าขึ้นชื่อนะครับเนาะ อันนี้เป็นชื่อของหอมหอมบัวเลยนะครับเนาะตัวนี้ ปลูกแล้วก็รดน้ำเลยครับ เอาให้ชุ่มเลย จะเอาไว้ในร่มก็ได้นะครับเนาะหลังจากรดน้ำแล้วหรือเอาไว้กลางแดดก็ได้ครับพอ รดน้ำไปสักสองสามมือแล้วนะครับเนาะจึง เอาพวกฟางครับมากบ หน้าดินครับไม่ให้มันแห้งครับเนาะเพื่อรักษาความชุ่มในกระถางเขานะครับ แต่ก็บ่ต้องใส่เยอะครับเพราะว่าบางเทื่อบางมือนะครับเนาะมันฝนบ่ตกครับมันแดดมันร้อน ก็คุมๆจักหน่อยนะครับเนาะบ่ถึงกับหนามากครับ ใช่นี่ก็บ่มีหยังหลายครับฝากกดไลค์กดแชร์ส่งโปแลนด์พาเลาะนี่นะครับผม